สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะนั่นคือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรากลับมากับการ reaction นะคะ OPV ค่ะโดยเป็นคู่ที่เราไม่ได้ทำมาสักพักแล้วนะทุกคนก็คิดถึงนะคะนั่นก็คือคู่ของเจ้าแก้มก้อนนะคะแล้วก็พี่โอมนั่นเองก็คือโอห์มฟลุ๊คนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา reaction นะคะ OPV ในเพลงที่มีชื่อว่าเอะใจนะคะก็คือเราได้ทำการ ส่งข้อความไปขออนุญาตนะคะที่จะ react OPV นี้จากช่องที่ทำแล้วนะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่อนุญาตให้เราสามารถทำได้ก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ตาเจ้าแก้มก้อนคือสวยมากทุกคน
แค่คนผ่านมาเจอ เธอที่ไม่คุ้นเคย เพิ่งมาใกล้ชิดไม่เคยสนิท ไม่ควรไปคิดมากเลย ไม่ได้ถูกชะตา
เป็นตัวเล็กตัวน้อย <laughs>
หรือพูดจาหวานใจ
Oh my god
ไม่ใช่นางฟ้า
แอบมองเขาเปล่า
ที่ว่าฝันไว้และความหวั่นไหว
พี่โอม
จะเกิดขึ้นเช่นไร รู้สึกวิววิวรู้สึกเพ้อเพ้อเมื่อเจอเธอทุกวันทุกวัน
ไอติม
บางสิ่งในตัวของฉันได้เปลี่ยนแปลงไป เกิดเอะใจว่าหัวใจเป็นอะไรเอะใจแล้วชักยังไง แค่สบตาเธอทำไมฉันต้องหวั่นไหว ไม่ได้เจอก็เหมือนกระวนกระวายจะบ้าตายไม่รู้ทำไม
ว้า
แต่วันนี้ฉันคงขาดเธอไม่ได้แล้วใจ
กับวิวตา เสียอาการอยู่นะ
ใหญ่ต้องเป็นเธอ
Oh my god
กลายเป็นคนกังวล ต้องทำตัวเช่นไร ระหว่างเรานั้นมันเปลี่ยนแปลงไป รู้สึกบ้างไหม เอะใจ บ้างไหมเธอ
น่ารักอ่ะ ลูกตาสวยมาก
รู้สึกวิววิวรู้สึกเพ้อเพ้อเมื่อเจอเธอทุกวันทุกวันบางสิ่งในตัวของฉันได้เปลี่ยนแปลงไป เกิดเอะ
งานรับปริญญา
ใจว่าหัวใจเป็นอะไรเอะใจแล้วชักยังไง
เราก็อยู่ในนั้นนะเราก็เป็นสักขีพยานในงานนั้นนะทุกคน
แค่สบตาเธอทำไมฉันต้องหวั่นไหว
ที่เราฟินอ่ะ
ไม่ได้เจอก็เหมือนกระวนกระวายจะบ้าตายไม่รู้ทำไม
ไม่ได้คุยนะแค่มองหน้ากันก็คือรู้แล้วอะ
แต่วันนี้ฉันคงขาดเธอไม่ได้แล้วใจ เกิดเอะ
น้องใส่เสื้อนี้แล้วน่ารักมากอะ
ใจว่าหัวใจเป็นอะไร เอะใจแล้วเช็คยังไง แค่สบตาเธอทำไมฉันต้องหวั่นไหว
แต่ความจริงน่ารักทุกสิ่งที่น่ารักทุกตัวที่น้องใส่อยู่แล้ว
โอ้ ไม่ได้เจอก็เหมือนกระวนกระวายจะบ้าตายไม่รู้ทำไม
อู้ขนตา
แต่วันนี้ฉันคงขาดเธอไม่ได้แล้วใจ
คือแบบหยุดโฟกัสลูกไม่ได้เลย น่ารักอ่ะ
ใจต้องเป็นเธอ
Free Fire มันจุกมันจุก น่ารัก ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป OPV นะคะที่เราได้นำมา Reaction นะคะก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบว่า เอะใจคือแบบเหมือนเตือนใจตัวเองว่าเรารู้สึกกับเขาแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าคือน่ารักนะทุกคนแบบดูไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วบวกกับความน่ารักของเขาทั้งคู่ที่แบบเวลามองกันแล้วมันน่ารักมากๆเนาะก็ถ้าใน OPV นี้นะคะช็อตที่เราชอบก็คือช็อตที่เหมือนกับไปออกงานอีเวนต์แล้วเหมือนจะได้ออกไปเต้นด้วยแหละแล้วคือแบบว่าเหมือนเขาให้กำลังใจกันอะ ยายแบบยายแก้มก้อนก็แบบว่ายายลูกก็แบบว่าแบบบอกพี่โอมว่าสู้ๆอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาแบบเขาได้แบบสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าผ่านผลงานมางานนั้นมาได้ด้วยดีก็คือแบบเพราะว่าเขามีกันและกันนะในความรู้สึกเรานะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่แบบเวลาที่มองตากันแบบสื่อสาร eye contact ดีมากก็คือแบบเราสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยคนนึงแบบต้องการอะไรอะไรเงี้ย มันเป็นความน่ารักที่แบบว่าธรรมชาติแล้วก็ น่าเอ็นดูมากทุกคนแล้วก็แบบมันอบอุ่นอะแบบพี่โอมเป็นคนที่มีความอบอุ่นสูงมากแล้วเวลาที่แบบเจ้าแก้มก้อนอยู่ด้วยก็แบบดูตัวเล็กอะตัวเล็กอยู่แล้วนะก็ยังตัวเล็กไปอีกอะมันเลยยิ่งดูแล้วยิ่งแบบละมุนละไมเนาะแล้วก็น่ารักนะคะก็คู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่น่ารักนะทุกคนยังไงก็ฝากเอ็นดูคู่นี้ด้วยนะคะยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราก็จะมาทำเจ้าแก้มก้อนอีกนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ